ครับแก้วกล้าเจริญยนต์นะครับ วันนี้พาของดีราคาถูกมาให้ดูกันอีกแล้วนะครับ พามาดูของดีราคาถูก เป็น Kawasaki Versys นะครับ หกห้าศูนย์ คันนี้ ผลิตปี สองพันสิบห้า นะครับ จดใช้งานปี สองพันสิบหก นะครับ ให้ดูโดยรอบก่อนนะครับ ราคาย่อมๆไปเลยนะครับ แบ่งๆราคาแบ่งๆกันใช้นะครับ คันนี้ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ สีสวยนะครับ นี่ <coughs> เงินสดนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พ่อค้าแม่ค้าท่านใดสนใจเอาไปขายได้เลยนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เครื่องดีนะครับคันนี้ เครื่องดีมี crash bar นะครับ แต่ว่า ลูกค้าลักษณะจะถอดสปอตไลท์ออกนะครับ อ่า นะครับ ตามสภาพนี้เลย โซ่สเตอร์ดีนะครับ ยางตีเปลี่ยนนะครับ ยางแตกและรายงานครับ เก้าพันห้าร้อย บาท ยางตีเปลี่ยนสีสวยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ ใช้งานมาแล้ว Kawasaki Versys หกห้าศูนย์ กุญแจจะ ติดติดขัดขัดหน่อยนะครับตระกูลคาวาเป็นทุกคัน ก่อนนะครับกุญแจ อืม นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังครับ เก้าหมื่น สามหมื่นเก้าพัน สามร้อยเก้าสิบแปดนะครับ เสียงเพราะๆเลยนะครับ เครื่องดีเดิมๆนะครับ เครื่องเดิม ไม่ล้มไม่ชนนะครับ สต๊อปเปอร์สวย ถ่ายมองไม่เห็น เดี๋ยวให้ดูนะครับ หน้าสิบแปดปกตินะครับ มาเอาไปใช้นะครับ ราคาแบ่งปัน เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตามสภาพนี้ภาษีต่อแล้วขาดหกเจ็ดนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แก้วกล้าเจริญยนต์ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม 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 นะครับ ราคาไม่ลดให้แล้วนะครับ ขายถูกๆนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ถ้าจัดไฟแนนซ์ ขาย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าจัดไฟแนนซ์ขาย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ถ้าจัดไฟแนนซ์จะเปลี่ยนยางให้ service ให้นะครับ อันนี้มาตามสภาพยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ราคาเงินสดเท่านั้นนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาท ไม่ลดให้แล้วนะครับ อยู่เครือสหพัฒน์แหลมฉบัง นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม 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 นะครับ แก้วกล้าเจริญยนต์นะครับ ขอบคุณครับ